สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจสันคาติวนนท์สี่สิบห้า จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมคือเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นโลกออนไลน์ครับลูกค้าคลิปวิดีโอของเราก็จะวิ่งไปให้ลูกค้าดูทุกจังหวัดเลยนะครับผมชื่อเต็นท์ว่าเซ็นทรัลคาร์นะครับอยู่ในซอยติวานนท์สี่สิบห้า จังหวัดนนทบุรีนะครับลูกค้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลแต่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าลูกค้าดูข้อมูลของเรานะครับ ผมลงคลิปมาน่าจะประมาณ ห้าร้อย กว่าคันแล้วนะใน YouTube นะฮะ เรามีตัวตนแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวนี้เป็นโลกออนไลน์นะครับ คลิปวิดีโอของทาง YouTube ก็จะวิ่งให้ลูกค้าได้รับชม ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะ ถ้าลูกค้าหาข้อมูลรถนะครับ และผมซื้อขายรถยนต์มือสองเป็นอาชีพหลัก ผมขายทุกแบรนด์นะ ขอให้รถสวยนะครับ และเดิมๆ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ประวัติสวยนะครับ เราซื้อขายหมดนะครับ Isuzu Toyota แบรนด์รองแบรนด์หลักนิสสันมาด้า บี เอ็ม เบนซ์วอลโวถึงปอร์เช่นะครับพานาเมล่าคาเยนเราขายหมดนะครับลูกค้า เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมเอารถที่ใช้งานดีอีกหนึ่งรุ่น แล้วผมยังยกให้เลยนะ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ กับ Isuzu D-Max คันนี้เป็นตัว Highlander เป็นตัวยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้าเป็น สามจุดศูนย์ วี จี เอส Diesel นะครับ ผมบอกเลยว่าโฉมเนี้ยจบสุดนะครับ อะไหล่หาง่ายด้วยและที่สำคัญรถทนมากครับลูกค้า ราคามือสองลงเยอะมากเลยนะ รุ่นนี้เมื่อก่อนขายกัน ห้า หกแสน เจ็ดแสน เดี๋ยวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเหลือแค่ สองแสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าหารถใช้งานหลักอยู่หรือหาสำรองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Isuzu D-Max Highlander เป็นตัวยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับลูกค้ารถคันนี้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกด้านเดิมโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้ามาเห็นรถจริงนะผมบอกเลยว่าลูกค้าถูกใจแน่นอน ชุดช่วงล่างคัดซีสวยมากครับลูกค้าสีกันสนิมเดิมโรงงานยังอยู่ครบทั้งหมดเลยนะตะเข็บแก้มคิ้วต่างๆถ้าลูกค้าเห็นรถจริงผมบอกเลยเลยว่าลูกค้าถูกใจแน่นอนคันนี้ผมรับประกันงาน โครงสร้างงานตัวถังนะครับซื้อไปชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนจ่ายเงินคืนเต็มจำนวนนะครับกระจังหน้าไฟนะครับแก้มคิ้วต่างๆตะเข็บเดิมโรงงานทั้งหมดนะลูกค้าเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหูอินเตอร์คูลเลอร์นะครับสวยกริบเลยครับถือว่าไร้ตำหนิแต่เหมือนที่ผมบอกรถมือสองยังไงก็มีตำหนิบางบางมุมอาจจะมีจุดหินจุดแมลงเนี่ยฮะน้อยมากครับไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะปล่อยธรรมชาติเลยนะครับลูกค้าไฟหน้าเดิมโรงงานตัดหมอกดูโป่งล้อนะฮะตะเข็บต่างๆเดิมสนิทเลยนะครับลูกค้ายางอย่างใหม่เลยครับยางใหม่มากครับลูกค้าดอกคือเต็มเลยนะฮะลูกค้าดูนะหมุดล้อซุ้มล้อมันอาจจะดูมืดๆนิดนึงนะครับ คือเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับสภาพยังสวยๆเลยตะเข็บแก้มคิ้วบันไดข้างตรงรุ่นนะฮะไฟเลี้ยวหูกระจกแก้มประตู ประตูเปิดปิดแน่นทุกบาน ทุกคลิปผมให้ดูหมดพวกขอบยางขอบประตูนะฮะ พวกนี้ขอบเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ สภาพยังสวยๆแล้วนะหลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียนะครับ รวมถึงคิ้วขอบกระจกนะฮะต่างๆนะฮะสวยเป๊ะเลยลูกค้าดูชุดแผงจิ้งหรีดครับ ยางชั้น สอง อยู่ครบทั้งหมดนะครับ และนี่ผมให้ดูนะคิ้วกันกระแทกนะฮะถ้ารถดูแลไม่ดีเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะโดนเสาโดนประตูก่อนคันนี้รอยแทบไม่มีเลยครับลูกค้า สวยมากครับ คือเดี๋ยวนี้รถราคามันถูก และที่สำคัญนะครับ คันนี้เจ้าของใช้ในออฟฟิศลูกค้าสังเกตจากห้องโดยสารข้างในสีเดิมหมดเลยนะเนี่ยข้างในกระบะสีเดิมและรถไม่มีฝุ่นคราบฝุ่นนี่คือแทบไม่มีเลยนะคราบดินแดงไร้ตำหนิเลยไม่มีแน่นอนเพราะรถอยู่กรุงเทพนะครับ ดูตัวคัสซีนะฮะสวยเป๊ะเลยครับ ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับคันนี้ไม่ต้องเลยคือราคานะลูกค้าผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนนะตัว Isuzu D-Max อ่ะคันนี้เป็นตัวขับสองนะครับออโต้ขับสองไม่ใช่โฟร์วินนะครับลูกค้าตัว Highlander สี่ประตูเนี่ยผมขายรุ่นนี้มาตั้งแต่มือสอง ห้าแสน หกแสนนะครับตอนนี้ราคาผมบอกเลยว่าลงเยอะมากคันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสี่ประตูด้วยรถใช้งานค่อนข้างสะดวกคือลูกค้าจะจะทราบอยู่แล้วว่า Isuzu D-Max เป็นรถที่หนึ่ง อะไหล่การดูแลรักษาง่ายและรถทนอะไหล่ถูกนะครับราคาวันนี้ผมเอาแค่นี้พอครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทรถปี สองพันเก้า นะครับลูกค้ายังใช้ได้อีกนานนะนะครับผมบอกเลยยังใช้ได้อีกนานนะครับแก้มตะเข็บฝาท้ายนะครับโลโก้ สามจุดศูนย์ นะฮะ i-Tech นะฮะ วี จี เอส Turbo โลโก้ Isuzu คิ้วท้ายเดิมทั้งหมดเดี๋ยวผมเปิดกระบะให้ดูกระบะอาจจะมีริ้วรอยบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอันนี้มันเป็นแม็กไลเนอร์เฉยๆนะครับนอกนั้นท้ายเดิมนะฮะตะเข็บท้ายเดิมทั้งหมดนะครับรถจริงอย่างหล่อเลยนะฮะได้เป็นสีขาวนี่ผมให้ดูกันชนท้ายยังเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับใหม่มากครับ นะฮะเดี๋ยวให้ดูก้มดูใต้ท้องเลยครับท้องสวยมากครับ ชุดสีกันสนิมต่างๆคือเดิมสนิทเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับลูกค้าซื้อไปเอาไปใช้กันยาวๆเลยนะฮะไฟท้ายเดิมโรงงานแก้มตะเข็บคิ้วชุดแก้มข้างนะครับฝากระโปรงประตูมือเปิดขอบยางสีด้านสวยหมดนะครับ สีด้านสวยหมดนะครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับเอาไปใช้กันหล่อๆสวยๆเลยครับเดี๋ยวนี้ราคามือสองฝนเริ่มเริ่มลงเม็ดครับลูกค้านิดๆนะฮะแต่ยังถ่ายไหวอยู่เพราะว่าถ้าฝนลงเยอะๆครับผมถ่ายไม่ได้นะครับกล้องจะพังครับลูกค้ากล้องจะพังนะครับ คันนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบกุญแจสักครู่หนึ่งนะครับ เหมือนฝนจะลงเม็ดนิดๆเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูในกุญแจเป็นกุญแจรีโมทเดิมโรงงานนะครับลูกค้าข้างในสภาพคือมายังเป๊ะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะข้างในนะครับข้างในเป็นเบาะเดิมพวงมาลัยเดิมคอนโซลเดิมทั้งหมดนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่แสนเก้าหมื่นกว่านะฮะข้างในสวยมากครับลูกค้าต้องบอกเลยนะครับคือรถสะอาดครับ รถเจ้าของดูแลดีมากครับ ข้างในสะอาดมากครับลูกค้าดูเบาะอันนี้พวกนี้ของเดิมหมดเลยนะ สะอาดนะครับอาจจะมีรอยตรงปีกเบาะนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะนะครับตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับแต่ยังพอไหวอยู่นะครับห่วงห่วงอะไรนะลูกค้าผมห่วงกล้องอย่างเดียว <laughs> กล้องกล้องที่ถ่ายนะครับ นะฮะแผงประตูเดิมนะครับมือเปิดชุดสีคิ้วโครเมียมต่างๆนะฮะแผงประตูรอยน้อยมากข้างในสะอาดมากครับคือลูกค้าที่ใช้รถอยู่แล้วลูกค้าเห็นคลิปผมลูกค้าสามารถ บอกได้เลยนะพูดเหมือนผมแน่นอนว่าภายในสะอาดจริงนะฮะคันนี้ พรมพื้นเบาะรวมถึงฝ้าเพดานครับลูกค้าดูนะฮะผมเรียกว่ารอยแทบไม่มีครับเจ้าของดูแลดีมากครับ อันนี้ขนาดผมยังไม่ได้ทำอะไรมากแต่ราคาตอนนี้ลงเยอะมากผมบอกได้เลยว่าลูกค้าซื้อราคาเนี้ย ยังไงก็คุ้มเพราะว่า Isuzu อ่ะคือ Isuzu อ่ะมันเป็นคือผมยอมรับจริงนะผมขับรถยนต์ครั้งแรกเป็นเพราะ Isuzu นะ นะครับแต่ตอนนั้นน่ะสมัยก่อนนะมันจะเป็นฝาทองเป็นเครื่องฝาทองนะครับเป็น Isuzu ตัวตัวแรกๆเลยเรียกว่ามังกรทองอะครับ ไอ้ตรงที่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงหน้าคอนโซลอะกดนี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะครับ ตอนนั้นผมอยู่ป ห้า มั้งผมจำไม่ผิดนะผมขับรถยนต์เป็นอะ ครับภายในก็สะอาดแต่ Isuzu ยอมรับจริงฮะอะไหล่ถูก อะไหล่ถูกมากและช่างเยอะมากครับช่างเรียกว่ามีทุกตำบลเลยนะครับ ทำให้แบรนด์ของ Isuzu ยังขายดีจนถึงปัจจุบันแผงประตูถือว่าไร้ตำหนิชุดคอนโซลรถสวยกิ๊บเลยลูกค้า ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยซื้อไปเอาไปใช้กันยาวๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้าเห็นห้องเครื่องลูกค้าจะถูกใจนะครับผมบอกเลยว่าห้องเครื่องเนี่ย ยังสะอาดเลยนะครับ ห้องเครื่องคือแบบ สะอาดเลยครับลูกค้านะครับผมยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยววันปล่อยรถผมขอเคลียร์ห้องเครื่องให้ใหม่นะครับ พวกเดิมหมดเลยนะฝาครอบเดิมแก้ม อี ซี ยู กล่องนะฮะฝุ่นใบไม้ผมยังไม่ได้เป่าเลยซ้ำตะเข็บข้างฝากระโปรงไม่เคยแกะนะฮะของเดิมโรงงานทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง เครื่องฟิตปังนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำเลยเลยเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะฮะ เครื่องไม่มีหลวมเลยนะฮะควันไม่มีดันนะครับ คือเหมือนที่ผมบอกลูกค้าเลยที่ผมทำคลิปแบบนี้เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะฮะ ที่ผมทำคลิปอย่างเงี้ยคือผมเข้าใจครับลูกค้าบางท่านน่ะ ไม่มีเวลามาดูรถบางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับรถจริงๆแล้วอะครับผมอยากจะบอกลูกค้าว่าถ้าลูกค้าเจอถูกใจที่ไหนแล้วรถสภาพเขาดีจริงลูกค้าซื้อได้เลยลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องห่วงเหมือนบางท่านอยู่เชียงใหม่บางท่านอยู่หนองคายนครพนมอุดรแต่ไปเจอรถทางภาคใต้รถภาคกลางรถภาคเหนือถ้ารถสวยนะลูกค้าซื้อได้เลยครับเพราะว่าเราไม่มีโอกาสเปลี่ยนรถบ่อยนะครับลูกค้าเหมือนผมที่ผมทำแบบนี้คือผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับแล้วมีตำหนิตรงไหนผมบอกหมดบางคันชนหน้าเปลี่ยนไฟเปลี่ยนแก้มมาผมบอกหมดนะลูกค้าเราไม่มีเราไม่มีเก็บนะครับลูกค้าถ้าสนใจขนาดติดต่อก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรืออยากได้คลิปตรงไหนนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ